ขวัญใจแฟนๆมาลัยล้นคอ นันอนันต์อาศัยไพรพนาศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดลูกชายแห่งชาติของแม่ๆเจ้าของเพลงพระจันทร์ไม่เต็มดวงเหงาจนเงาหนีคำตอบของชีวิตปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจสาขาการตลาดวิทยาลัยนอร์เทิร์นจังหวัดตากนันมีความสามารถด้านการร้องเพลงโดยได้รับการสนับสนุนจากครูที่โรงเรียนทั้งการขับร้องและออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนและคล่องนันอนันต์ได้คะแนนโหวตสูงสุดจากทั่วประเทศรับตำแหน่งผู้ชนะเลิศการประกวดในฤดูกาลที่ หก พร้อมเงินรางวัลและเข้าเป็นศิลปินในสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดจนถึงปัจจุบันและเป็นศิลปินขวัญใจมหาชนที่ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนขึ้นโชว์ร้องเพลงโชว์ที่ไหนก็มักจะมีมาลัยที่ล้นคออยู่เสมอๆจนสามารถสร้างตัวได้ในช่วงวัยรุ่นนั่นเอง ไรอัลกาจบัณฑิตที่เพิ่งจะได้รับการเป็นนักร้องเต็มตัวในสังกัดค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดโดยก่อนหน้านี้ไรอัลได้เข้าแข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคที่โชว์ฝีไม้ลายมือการร้องเพลงออกมาสู่สายตาแฟนๆได้เป็นอย่างดีที่สุดแล้วก็ชนะใจกรรมการและแม่ๆแฟนคลับจนได้เป็นแชมป์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าสมัยและยังมีน้ำใจต่อผู้ท้าชิงมอบเงินให้อีกด้วยพร้อมยังบริจาคให้มูลนิธิต่างๆอีกจำนวนหนึ่งล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้ได้ไปแสดงคอนเสิร์ตครั้งแรกคว้ามาลัยจากแม่ๆแฟนคลับมาครองเป็นจำนวนมากเป็นศิลปินอีกคนที่น่าจับตามอง ศิลปินรุ่นพี่อย่างตรีชัยณรงค์เจ้าพ่อมาลัยแบงค์เจ้าของเพลงฮิตมันแปลว่ารักสามัญบทสำนึกและอีกหลายเพลงก่อนหน้าที่จะมีโควิด สิบเก้า มีงานไม่เว้นแต่ละวันโดยมีฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากๆและไม่ว่าจะเดินทางไปโชว์พลังเสียงบนเวทีคอนเสิร์ตที่ไหนก็มักจะได้กำลังใจจากแม่ๆทั้งในและต่างประเทศอย่างมากแถมยังได้มาลัยแบงค์หลากหลายสีล้นคอทั้งนี้ยังมีมาลัยปีกนกที่อลังการงานสร้างมากๆอีกด้วยอีกทั้งหนุ่มตรียังมีผลงานการแสดงทางช่องวันสามสิบเอ็ดอีกด้วยเป็นศิลปินที่มากความสามารถจริงๆต้าวหยองยุคลเดชเรียกว่าเป็นแดนเซอร์หมอลำที่เรียกว่าโด่งดังที่สุดในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ด้วยลุคที่ดูน่ารักและยิ้มที่เป็นเสน่ห์จนตกหัวใจคนดูไปได้ทุกครั้งของเขานั้นต้าวหยองโด่งดังมาจากโซเชียลอย่าง ติ๊กต็อก จากคลิปต่างๆจากการแสดงของเขาเขาเริ่มต้นการเป็นแดนเซอร์ระเบียบวาทศิลป์จากติงลี่พี่ชายของเขาที่เป็นแดนเซอร์มาก่อนโดยลุคส่วนตัวของต้าวหยองเป็นคนที่ยิ้มเก่งยิ้มสวยเวลาแสดงโชว์เขาจึงกลายเป็นที่สนใจและติดตามของผู้คนรวมไปถึงการเต้นของเขาที่เรียกว่าเต็มที่ในทุกๆโชว์จึงยิ่งทำให้กลายเป็นที่จับตามองมากๆไม่ว่าจะไปแสดงโชว์ที่ไหนก็ได้มาลัยแบงค์จากแม่ๆแฟนคลับที่ตามมาให้กำลังใจไม่น้อยเลยทีเดียว เบียร์พร้อมพงษ์เป็นศิลปินอีกคนที่มีกระแสการตอบรับดีมากๆจากแฟนๆ โดยเบียร์มีผลงานเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันหลายเพลงอาทิ ฮักอยู่ ที่เพิ่งจะปล่อยออกมาให้ฟังได้ไม่นาน ฝ้ายผูกแขนเปื้อนเหงื่อ ตะโดนไป และอีกหลายเพลง ไม่ว่าจะไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนก็มีแฟนคลับตามให้กำลังใจ พร้อมมาลัยที่ล้นคอ เบียร์พร้อมพงษ์มีพลังเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จนเข้าไปครองใจแม่ๆแฟนคลับจำนวนมาก ซันวงศธรและฟอร์มชลพิพรรธน์ศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดที่มีทั้งผลงานเพลงและผลงานละครพยัคฆ์ยี่เกทางช่องเจ็ดทั้งนี้ฟอร์มชลพิพรรธน์ชูแสงดีกรีแชมป์ไมค์ทองคำซีซั่นที่แปดขณะที่ซันวงศธรสมศรีรองแชมป์อันดับที่หนึ่งไมค์ทองคำซีซั่นที่เจ็ดโดยจะเห็นได้ว่าไปขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนแม่แม่แฟนคลับก็ตามไปเชียร์และให้กำลังใจเสมอๆพร้อมมาลัยแบงค์หลากหลายสีที่ล้นคอนับไม่ถ้วนด้วยบุคลิกที่ขี้เล่นเป็นกันเองจึงทำให้มีฐานแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ตุ้ยทศวรรษและเคทสุรีรัตน์คู่จิ้นมัธยมอินดี้ที่มีแม่ๆแฟนคลับให้การติดตามจำนวนมากแถมเวลาไลฟ์สดในเพจส่วนตัวก็มีคนเข้ามาดูไม่ต่ำกว่าพันคนแม้ว่าทั้งคู่จะไม่ใช่ศิลปินนักร้องเหมือนใครๆแต่เพราะอยากแสดงความสามารถนอกจากการลงคลิปในช่อง YouTube และเพจเลยได้ไลฟ์กลุ่มปิดเพื่อโชว์ความสามารถในการแสดงคอนเสิร์ตให้กับแม่ๆได้ติดตามชมถึงไม่ได้เก่งเรื่องการร้องเพลงก็ตามแต่ทั้งคู่ก็พัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อก้าวผ่านไปได้นั่นเองแม้ว่าจะไม่เก่งเรื่องร้องเพลงแต่ทุกครั้งที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดก็มีแม่ๆแฟนคลับคอย support มอบมาลัยแบงค์หลากหลายสีสันชนิดที่ว่าล้นคอกันเลยทีเดียว และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ